เคยดูพระสูตรเรื่องต้นทองกวาวไหม ตัวนี้ก็ลึกมาก เป็นพระสูตรที่โอ้โหเชื่อมโยง ตั้งแต่ การเห็นลักษณะของญาณทัศนะ สี่แบบ เปรียบ ต้นทองกวาวสี่ลักษณะ แล้ว มาเปรียบกับ ปัจจันตนคร นครชายแดนของพระราชา แล้วก็เทียบสติคืออะไร วิญญาณคืออะไร แต่ละอันคืออะไร ซึ่ง สามอันเนี่ย ต้องลิงก์กันหมดเลย โหตัวนี้ ค่อนข้างยาก นิดหนึ่ง ครั้งนั้นแลภิกขุรูปหนึ่งเข้าไปหาภิกขุรูปหนึ่งถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้ถามภิกขุรูปนั้นว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ ทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล ภิกขุนั้นกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดเหตุเกิดและความดับ แห่งผัสสายตนะหกตามความเป็นจริง พอเขาตอบอย่างนี้ ที่นั้นแลภิกขุนั้นไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาของภิกขุนั้น จึงเข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งครั้นแล้วได้ถามว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดด้วยดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล ภิกขุรูปที่สองก็บอกว่า ทัศนะ หมดจดด้วยดีด้วยคือ รู้ชัดเหตุเกิดและความดับแห่งอุปทานขันธ์ห้าตามความเป็นจริง นี่อันที่สอง ไปดูอันที่สาม ภิกขุไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์จึงเข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งแล้วได้ถามว่า ท่านผู้มีอายุ ทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดด้วยดีด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ คนที่สามตอบว่า ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดเหตุเกิดและความดับแห่ง มหาภูตรูปสี่ ตามความเป็นจริง ยิ่งหนาเข้ามาเรื่อยหนาเข้ามาเรื่อย พอดู คนที่สี่ ภิกขุรูปที่ถามฟังอย่างนี้ก็ยังไม่พอใจอีก ก็เข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งแล้วก็ถามเหมือนเดิม ภิกขุรูปที่สี่ตอบว่า ทัศนะจะหมดจดด้วยดีถ้าภิกขุรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกขุนั้นแลไม่ยินดีการพยากรณ์ของภิกขุนั้นจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็ถาม แล้วก็เล่าที่ตัวเองเนี่ย ไปถามภิกขุมาทั้งหมด พอเล่าให้ฟังเสร็จ พระผู้มีพระภาคก็เลยตรัสว่า ดูก่อนภิกขุ บุรุษยังไม่เคยเห็นต้นทองกวาว บุรุษนั้นพึงเข้าไปหาบุรุษคนใดคนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่ แล้วถามอย่างนี้ว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ต้นทองกวาวเป็นเช่นไร บุรุษคนแรกตอบว่าต้นทองกวาวดำเหมือนตอไม้ไหม้ ก็สมัยนั้นแลต้นทองกวาวเป็นดั่งที่บุรุษนั้นเห็น ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเหมือนตอไม้ไหม้ บุรุษผู้เจริญ ต้นทองกวาวดำเหมือนตอไม้ไหม้ บุรุษนั้นไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์พึงเข้าไปหาบุรุษ คนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่ แล้วถามว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญต้นทองกวาวเป็นเช่นไรบุรุษนั้นพึงตอบว่านี่คนที่สองตอบ ต้นทองกวาวแดงเหมือนชิ้นเนื้อ อันคนที่สองเหมือนชิ้นเนื้อ ก็สมัยนั้นต้นทองกวาวก็เป็นดังที่บุรุษนั้นเห็น ทีนั้นแล บุรุษก็ไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาเข้าไปหาคนที่สาม ถามว่าต้นทองกวาวเป็นอย่างไร คนที่สามตอบว่า ต้นทองกวาวที่เกิดนานมีฝักเหมือนต้นสึก ก็สมัยนั้นแลต้นทองกวาวเป็นดังที่บุรุษนั้นเห็น อาตมาลองเทียบของมหาจุฬากับของสำนักอื่นก็คือเหมือนกันหมด ต่างกันเล็กน้อยแต่โดย ความหมายละเหมือนกัน เขาก็ไม่ยินดีอีกก็ไปหาบุรุษคนที่สี่ต้นทองกวาวเป็นอย่างไร ก็บอกว่าต้นทองกวาวมีใบแก่และใบอ่อนหนาแน่น มีร่มทึบเหมือนต้นไทร นี่คนที่สี่ตอบ สมัยนั้นต้นทองกวาวก็เป็นดังที่บุรุษเห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละเห็นจริงๆอย่างนั้น จากนั้นเนี่ย พอหมดตรงนี้แล้ว พระองค์ก็ต่อ อันที่สอง ภิกขุ เหมือนอย่างว่าเมืองชายแดนของพระราชาเป็นเมืองที่มั่นคง มีกำแพงและเชิงเทิน อันนี้จะเป็นมุมต่างของมหาจุฬานิดหนึ่งให้ดู342อันนี้บอกว่า เมืองมั่นคงแต่อันนี้บอกว่า เมืองและมีกำแพงและเชิงเทินมั่นคง อันนี้มั่นคงไปขยายเมืองแต่ กำแพงและเชิงเทินปกติอันนี้เมืองปกติแต่กำแพงและเชิงเทินมั่นคง แต่ถ้าดูบาลีละน่าจะเป็นตัวนี้ กำแพงและเชิงเทินมั่นคง เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันเอาเรื่องความหมายก่อน เรื่องบาลีเดี๋ยวเข้าไปดู แล้วก็ตอบว่าบอกต่อว่า เมืองชายแดนพระราชานะมีกำแพงเชิญเทิงมั่นคง มี6ประตูมีประตู6ประตู นายประตู เมืองเป็นคนฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญา ห้ามคนที่ตนไม่รู้จักอนุญาตให้คนที่ตนรู้จักเข้าไปในเมืองนั้น ราชทูตคู่หนึ่ง มีราชการด่วนมาแต่ทิศบูรพา พึงถามนายประตูนั้นว่าแน่ บุรุษผู้เจริญ เจ้าเมืองนี้อยู่ที่ไหน นายประตูนั้นตอบว่าแน่ท่านผู้เจริญ นั่นเจ้าเมืองนั่งอยู่ณทางสามแพร่งกลางเมือง ทางสามแพร่ง มีกี่แยก สองแยก หรือสามแยก หรือสี่แยก สามแยกล่ะ ลองไปดู มหาจุฬาแปล สี่แยก ผู้เจริญเจ้าเมืองนี้อยู่ที่ไหนนายประตูตอบอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญนั่นเจ้าเมืองนั่งอยู่ที่ทางสี่แยกกลางเมืองมันเหมือนกับเส้นทางเดินมาแล้วเจอสามแพร่ง มันก็เลยเป็นสี่แยก แต่ในบาลีเนี่ยใช้สี่ แปลสี่แยกตรงเนี้ย จะดีกว่า บางทีฝั่งนี้ก็แปลดีบางทีฝั่งโน้นก็แปลดี เอาแน่ไม่ได้ตรงนี้ ต้องเช็คกับบาลีทีละอัน เพราะอันเนี้ย ต่อมาพระเจ้าจะมาเทียบกับ มหาภูตรูปสี่ มันคือสี่สี่ ฉะนั้นถ้าเราไปทางสามแพร่งพวกแล้วมาเทียบมหาภูตรูปสี่อ้าวเอ๊ะทำไมสามสี่อย่างนี้แต่ถ้าเนี้ยสี่สี่ จะพอดีกัน ลำดับนั้นเนี่ยราชทูตสองนายราชทูตต้องสองนายด้วยนะ เดี๋ยวดูดีๆว่าทำไมต้องสองนาย นายผู้มีราชการด่วนได้มอบถวายพระราชสารตามความเป็นจริงแก่เจ้าเมือง แล้วกลับไป ตามทางที่ตนมา ราชทูตอีกสองนายผู้มีราชการด่วนมาจากทิศตะวันตก แต่นั้นราชทูตมาจาก ทิศตะวันออกนะ ราชทูตมาจากทิศตะวันออกมาจากทิศตะวันตก มาจากทิศเหนือ มาจากทิศใต้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มา ไล่จากทิศตะวันออกแล้วก็มาปัจจิมอุดรทักษิณ อันนี้เขาก็แปลต่อมา ก็ถามเหมือนกัน จากนั้นเนี่ย ราชทูตคู่หนึ่งนั้นเนี่ยก็มอบถ้อยคำตามความเป็นจริงแก่เจ้าเมือง พึงดำเนินกลับไปทาง ตามที่มาแล้ว ภิกขุอุปมานี้แลเรากระทำเพื่อจะให้เนื้อความแจ่มแจ้ง ในอุปมานั้น เนื้อความ ดังต่อไปนี้ คำว่าเมืองเป็นชื่อของกายนี้ที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ เมืองเป็นชื่อของกายประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ บิดาเป็นแดนเกิดมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดมีอันต้องอบนวดฟันเป็นนิจ มีอันทำลายและกระจัดกระจายเป็นธรรมดา คำว่าประตูเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่านายประตูเป็นชื่อของสติ คำว่าราชทูตคู่หนึ่งมีราชการด่วนเป็นชื่อของสมถะและวิปัสสนาเห็นนะทูตต้องมีสองในบาลีก็ใช้คำว่าสอง ทูตคู่หนึ่ง นั้นสมถะหนึ่งวิปัสสนาหนึ่งเป็นสอง คำว่าเจ้าเมืองเป็นชื่อของวิญญาณ นั้นสติอย่างหนึ่งวิญญาณอย่างหนึ่งพระเจ้าแยกกัน คำว่าทางสามแพร่งหรือทางสี่แยกกลางเมือง เป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่เห็นไหมต้องใช้ทางสี่แยกแล้วก็จะ เป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่มันจะตรงกันมันถึงจะตรง ทางสี่แยกกลางเมืองเป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชวาโย คำว่า พระราชสาร หรือถ้อยคำตามความเป็นจริงนี่ใช้คำว่าพระราชสารนี่ใช้คำว่าถ้อยคำตามความเป็นจริง เป็นชื่อของนิพพาน เป็นชื่อของนิพพานคือความดับ ความดับเย็น ดับอะไรเช่นตัณหขยะสิ้นไปแห่งตัณหาหรือดับอุปทาน ทางที่มาแล้วเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์แปด ก็ไล่สัมมาทิฏฐิไป แล้วก็จบด้วนๆแค่นี้ เพราะนั้น มีสามก้อน ก้อนแรกก็คือ ทัศนะ ที่เห็น พวกนี้อายตนะใช่ไหม พวกอายตนะ อายตนะหกผัสสะหก ความดับแห่งผัสสายตนะ พอพวกสอง เหตุเกิดความดับอุปทานขันธ์ห้า พวกสาม เหตุเกิดความดับมหาภูตรูปสี่ พวกสี่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา มาเปรียบเทียบสี่พวก ต้นทองกวาว เหมือนตอตะโกเหมือนชิ้นเนื้อ เหมือน ต้นซึกที่มีฝัก และเหมือนต้นไทรที่มีร่มใบดกหนา สี่เหมือนกัน จากนั้น มาเริ่มเปรียบเมืองกายนคร กาย ได้กายละ แล้ว อะไรเป็นอะไรบ้างก็ เมือง ก็เป็นกายที่ประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่ พอมีเมือง มีอะไรอีกประตู หกประตู อายตนะ ก็จะกายนคร เหมือนกับ คนนี้เลย แล้วก็ อายตนะทั้งหก พออายตนะหกเสร็จปุ๊บนี่ นายประตู นายประตูเป็นชื่อของสติ ราชทูตคู่หนึ่ง สมถวิปัสสนา เจ้าเมืองคือวิญญาณ ถ้าดูวิญญาณมาปุ๊บเนี่ยเจ้าเมืองมาอยู่ตรงนี้ สติคือมี ตั้งแต่ตรงนี้หัวหลุดเข้ามาเลย อย่าลืมว่าเส้นแสงที่หลุดเข้ามาเนี่ยมันไปได้สามทางคือกายสังขาร วจีสังขาร จิตสังขาร ตรงนี้ก็ไปได้หมด เจ้าเมืองพระองค์ ใช้เป็นชื่อของวิญญาณคือ นั่งอยู่กลางสี่แยกตรงนี้ ปรากฏเป็นตัวเป็นรูปร่างแล้ว ดังนั้นทางสี่แยกหรือทางสามแพร่งกลางเมืองทางสี่แยกกลางเมือง เป็นชื่อของ มหาภูตรูปสี่ ถ้อยคำตามความเป็นจริง เป็นชื่อของ นิพพาน พระราชสารตามความเป็นจริงเป็นชื่อของนิพพาน ตามทางที่ตนมาก็คือมรรคแปด จริงๆแล้วสามก้อนเนี่ยลิงก์กันหมด ถ้าเราดูตั้งแต่ระบบของสังคตะเท่ากับ เป็นการอธิบายตั้งแต่การเข้ามาสู่ระบบของสังคตะเลย พอเข้ามาสังคตะเนี่ย มาที่จนที่เรื่องของความมีของอายตนะ ผัสสะผัสสายตนะหก นั้นผัสสะเริ่มที่ตรงนี้แต่คือการเกิดขึ้น และดับไปของผัสสายนะ ตั้งแต่ระบบอณูแรกเข้ามากระทบ แล้วดับ นั่นนี่คือชุดแรก ดังนั้นชุดแรกเนี่ยดำเหมือนตอตะโก ยังมืดอยู่เลย ยังไม่สว่าง เพราะว่าการรู้แจ้งก็ค่อยปรากฏขึ้นทีหลัง พอ พบเกิดหรือยังตรงนี้คือตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งเกิด จนถึงผัสสะใช่ รู้ตรงนี้นั้นบางคนเนี่ย เดินมรรคที่ตรงนี้แล้วหลุดก็มี
อายะนี้จะบอกว่าคนเดินมรรคนี้แล้วหลุดด้วย
ก็ตรงนี้ยังไม่บอกอะไร ตรงนี้ยังเป็นแค่ว่า การพูดถึงการ เห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละช่วงของต้นไม้ ซึ่งเหมือนต้นไม้เนี่ย มันเหมือนมีสี่รุ่นน่ะ ใครไปเห็นรุ่นแรกก็ดำเหมือนตอตะโกใครไปเห็นรุ่นสองเหมือนแดงเหมือนชิ้นเนื้อ ใครเห็นรุ่นสามก็มีฝัก ใครเห็นรุ่นสี่มีใบดกหนาเหมือนต้นไทร ทั้งที่มันต้นเดียวกัน นั้นถ้าเราดูพวกแรกเอาสี่กับสี่มาทับกันเนี่ย พวกดำตอตะโกคือพวกผัสสายตนะทั้งหลาย พวก แดงเหมือนชิ้นเนื้อคืออุปทานขันธ์ห้า ซึ่งจะเปรียบกับ เธอทำให้ลุกโพลง สว่างโพลงแดงโพลงขึ้นมาแล้ว ที่บอกเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อเริ่มก่อละก่อไฟละ หรือทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลง ลุกโพลงคือการที่ขันธ์เข้ามาประกอบกันลุกโพลง ต้องทำให้มอด หรือยุบไม่ก่อหรือขว้างทิ้งหรือทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกอง เพราะนั้น อันที่สองก็คือเริ่มมี อุปทานในขันธ์ห้า อุปทานในขันธ์ห้า มาครบที่การได้กาย ซึ่งก็เป็นกามภพหรือกามธาตุ เพราะพวกที่จะได้รูปหรืออรูปเนี่ยยากอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เข้ามาพวกก็นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มนุษย์กามภพแน่นอน ได้กายมหาภูตธาตุสี่ละเพราะพวกนี้ได้ธาตุสี่หมด ธาตุสี่เป็นก้อนใหญ่เลยกามธาตุก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลย เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ ถ้าทัศนะเขาดีเขาก็ หลุด เท่ากับ คนอินทรีย์แก่กล้าก็จะเห็นตรงนี้ อ่อนลงมาก็เห็นตรงนี้อ่อนลงมาเห็นตรงนี้ อ่อนลงมาก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ตอนท้ายเลย เห็นละร่างกายเกิดขึ้นดับไปสรรพสิ่งเกิดขึ้นดับไป ไม่เห็นท้าย ก็คือเห็นปลายแถวแล้ว ทัศนะเขาบริสุทธิ์ด้วยดี ด้วยการเห็นปลายแถวก็โอเค ทัศนะเขาบริสุทธิ์ด้วยดีด้วยเห็นตั้งแต่ภาษายนะก็โอเคอีก เห็นช่วงไหนก็โอเคหมดก็ได้
ตัวอย่างเนี้ยพระอาจารย์บอกว่าเทียบเคียงกับการไล่สายเกิดของปฏิจจสมุปบาทและสายดับเลย เป็นสายตั้งแต่
อ่าฮะ
มโนมาถึงผัสสะก่อนเลย
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็อุปทาน
ใช่เป็นการ อธิบายตั้งแต่การเข้ามาสู่ระบบของสังคตะได้เลย ซึ่งตัวนี้จะไป อธิบายในส่วนของวิญญาณ ที่เจ้าเมือง สติเหมือนนายทวารประตู ราชทูตเป็นสมถวิปัสสนา เจ้าเมืองเป็นวิญญาณ ก็คือตรงนี้ตั้งแต่การที่ เหมือนอนูแรกเข้ามาก็เหมือนคนที่ผัสสายนะหก ถ้าเขาเห็น เหตุเกิดและความดับของผัสสะทั้งหก ต้องดูเหตุเกิดด้วยนะต้องดูความดับด้วยนะ นั้นเหตุเกิดเขาต้องเห็นสามองค์ประกอบ ซึ่งเขาต้องเห็นตั้งแต่มโนเห็นรูปเห็นลูกตา ต้องรู้จักทั้งหมด นั้นถ้าเขารู้จักมโน เขาต้องเห็นตั้งแต่ อนูแรกที่ ลำแสงกำลังพุ่งเข้ามา จับมาจน พอชนพัวเกิดเป็นรอยแสงเจ้าเมืองนั่งอยู่นี่ ราชทูตมาคู่กันเลย มาตามทางตรงนี้ ซึ่งมาได้จากทุกทิศ ผมก็เปรียบเป็นสี่ทิศ ก็เลยมองตรงเนี้ย มันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งที่ มี เนื้อธรรมพร้อมอุปมาสองก้อน ที่ให้ได้ความ ลึกแบบกลางๆแล้วก็ลึกละเอียด ลงไปถึง วิญญาณถึงสติ ถึงการเข้ามาสู่ระบบของสังคตธาตุ ก็เลยว่า อันเนี้ยล้ำลึกมาก คงต้องอ่านตัวหลายๆรอบมากเลย
อาจารย์ครับพอเข้าใจ